สวัสดีครับวันนี้ติดตั้งนะครับ โซลาร์เซลล์ครับที่อำเภอเอราวัณครับผม ทั้งหมดที่เห็นอยู่นี้ก็สิบห้าแผงนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ แดดลงแล้วครับติดต้นไม้ครับผม จะพาไปดูข้างล่างครับผมเป็น มอเตอร์ลงสีนะครับ ก็ชุดนี้เป็นระบบ off-grid hybrid นะครับห้ากิโลวัตต์นะครับ ของทีมงานอเนกโซลาร์เซลล์นะครับผม ครับดูข้างล่างครับผม ทีมงานอเนกโซลาร์เซลล์ครับ ครับข้างล่างครับกำลังสีข้าวครับผม สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับผม แบบนี้เลยครับ Facebook YouTube ชื่อเดียวกันครับ